ที่เมื่อกี้เราผ่านมือถือแล้ว คราวนี้เราผ่านจอคอมพิวเตอร์เป็น Hik Connect ตัวนี้เป็น Hik Connect นะ นี่เป็น HIkCentral นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดเซิร์ฟเวอร์เลย HikCentral ลงเซิร์ฟเวอร์ไว้นะครับ ผมก็ไปดูที่พอร์ตที่เราเปิดไปอยู่ตรงนี้นะ สามารถ control ผ่านได้ สามารถลองใช้ได้ 90 วันนะครับ ตัวนี้เป็นโมดูลเห็นไหมครับทุกอย่างเลยสามารถ control ตรงนี้ได้อยู่ที่ไหนคุณ control ได้นะเซิร์ฟเวอร์ ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ผมตั้งอยู่ที่ห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวนี้เราจะสามารถ ปกติเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ดูเข้าออกประตู แล้วตัวนี้เป็น personalize personalize ก็คือว่าบุคคล security ต่างๆ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ สามารถสร้าง access control ได้ access level และแม้กระทั่งต่างๆ หรือจะ digital signage นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็ map ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะใช้จริงๆ คือตัวเปิดปิดประตู นี่ก็คือตัวนี้ มีตัวนี้เป็นเวอร์ชัน try เอา เพราะฉะนั้นแล้ว try เอาตัวเนี้ย เดี๋ยวผมต้อง install เพิ่มโมดูลเพิ่มนิดนึง โอเคอะไรต่างๆ เห็นไหมครับ เวอร์ชัน try ของตัวนี้หมายความว่าโดน limit ไปที่ 2 ประตูนะ ตัวนี้ได้ที่กล้องได้ที่ 8 ตัว แต่ว่าตอนนี้เรามี access control อยู่ 6 ประตูนะ แล้วก็คนอยู่100กว่าคน ตึกนี้ device มี 6 device เพราะว่าโดน limit ไว้นะครับ ตัวนี้เป็น report ที่เขาโชว์ว่า finger เท่าไหร่การ์ดเท่าไหร่ทุกอย่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีใคร error มั่งเห็นไหมตัวนี้มีพวก error นะ เดี๋ยวผมก็มานั่ง delete กันทีละอย่างนะครับตัวนี้เทนใช้กี่โมงเนี่ย จะบอกระยะเวลาใช้งานหมดเลย นะครับ ตัวนี้พอดีผมเพิ่งทำ access เพิ่งเปิด firewall ออกนะครับ เปิดระบบ firewall ระบบพอร์ตเลย detect ได้เพราะจริงๆจะนิ่งมากนะครับ เดี๋ยวเราดูนิดนึงว่า Secure เป็นยังไง ตอนนี้ผมใช้ดูตัว Access ตัวที่เปิดปิดประตู เดี๋ยวผมดูซิว่า เดี๋ยวนะครับ ตัว Monitoring อยู่ที่ตัวนี้ Monitoring อยู่ที่ตัว ตัวนี้มี Health Monitor นะครับ มีระบบ <coughs> ความร้อนด้วย ระบบ Health Monitor ว่า เฮ้ย ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ Accept 2 door เห็นไหม Number Accept เพราะโดน limit ไว้นะครับ ตอนนี้มี door 18 นะ ออนไลน์ ผมกด door 18 นะพบเรียบร้อยแล้ว นี่คือ detail ของ information นะครับ ผมสามารถกดสั่ง unlock ตรงนี้ได้เลย เนี่ย unlock complete แล้วประตูเปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนี่ยมีเสียงล็อกอยู่ แล้วกดล็อกก็คือประตูปิด หรือจะ remind unlock ก็คือ ไม่ล็อกตลอด หรือจะให้ล็อกตลอดเลยก็ได้ สมมติเราไปต่างจังหวัดหรือไปไกลๆ remind ล็อกตลอดใครเข้าบ้านเลยไม่ได้นะ นี่ หรือเวลาจัดงานต่างๆเนี่ย remind unlock เลยสมมติงาน meeting งานอะไรต่างๆ งานปาร์ตี้งานประชุม meeting ใหญ่ คนเข้าเยอะผมก็กดคำว่า unlock ทุกคนเดินเข้าได้หมดเลย ไม่ต้องสแกนครับ เพราะว่าไม่งั้น ยุ่งยุ่ง นะครับ ก็ตัวนี้เป็น overview ทุกอย่างสามารถเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ Monitoring แล้วก็ตัว control ตัวกล้องนี่สามารถดูได้ด้วยนะครับ ผม access กล้องไปแล้ว แต่ว่าโดน limit ไว้ที่ 8 ตัวนะครับ แล้วก็ตัว draw ตัวอย่างทุกอย่างเนี่ยผมทำไว้หมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถดู access ผ่านมือถือได้เลยก็คือตัวนี้ตัวนี้คือทรัพยากรที่เรา add มา หลังจาก add มาเสร็จแล้วอย่างประตูเปิดเนี่ย ผมก็ใช้สุดคือประตูเปิดปิดเนี่ยแหละครับ มีคนเข้าออกแล้วกดเปิดแค่นี้เองนะประตูก็จะเปิดเรียบร้อยละปลดล็อกแล้วมันเขียนว่าปลดล็อกแล้ว ใครเดินเข้ามามันจะเห็นว่าเฮ้ยนี่มีคนเข้ามานะ มีคนแปลกหน้า สามารถ talk คุยตรงนี้ก็ได้กด talk ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้แก้ที่ระบบนะครับ เดี๋ยวผมไปแก้ระบบนิดนึงก่อนเพราะว่าผมปิดปิดปิดไปอยู่นิดนึงนะครับ ก็สามารถเนี่ยมีเสียงข้างล่างแล้วคุยกันได้แล้วเป็น two way ฮัลโหลทดสอบ ข้างล่างก็มีฮัลโหลทดสอบละนะครับ ตอนนี้สามารถคุยกันได้แล้ว แต่ว่าข้างล่างอะสามารถ call เข้ามาที่เครื่องนี้ได้ เดี๋ยวผมไปแก้นิดนึงก่อนนะครับ ไปที่ config เครื่องพอดีผมยังไม่แก้ config เครื่องว่าเป็นอย่างไร พวกพอร์ตต่างๆนะที่สำคัญคือตัวพอร์ตนะ เพราะฉะนั้นเวลาตอน redesign ระบบทำดีๆนะครับว่าพอร์ตคือเป็นยังไงนะครับ พอร์ตก็คือตัวอยู่ที่ตัว Access WAN ตัวนี้แหละ นี่พอร์ตเนี่ยที่ว่าพี่เมื่อกี้เรานั่งไล่กันนะครับ พอร์ตตัวนี้สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายวันหลังแล้วกันมีเวลาอธิบายกันครับ วันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ พูดง่ายๆว่าทำ HIkCentral Professional Web เรียบร้อยนะครับเซิร์ฟเวอร์เราอยู่ข้างบนตัวนี้เป็น Client เพราะฉะนั้นเราดูเขต Client ได้จะไม่เหมือนเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์จะละเอียดกว่า ตัวนี้เป็นแค่ตัว Client นะครับ แต่ว่าสามารถเข้าออกดูกันได้ละ จบละถือว่าจบวิธีการในการทำงานเบื้องต้นนะครับ สวัสดีครับ